โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม Sticker Min ในเกม Valorant นะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ ก็จะเป็นเล่นสดไปแหละ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โหมันไปเองกันหมดเลยวะ ก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่อะ กบีกบีกบี เอาบีเอาบี แอบก่อนละกัน โอ้โห
Spike planted.
โอ้ไปอยู่ทีมเดียวกันอะไรวะ
One enemy remaining.
โกบี้ โอ้โหเด็กด้วยเป็นไง ท้อเลย
Last player standing.
ไม่ทันแล้วแหละ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไอ้นี่มันโคตรคมเลย
Looks like the old dog's still got some bite.
นี้แล้วกัน ขอไปกลางได้ปะ ปืนก็จะส่องได้เกือบทุกปืนนะครับ มีสโคปให้หมด ยกเว้นปืนลูกซองอะไรอย่างเงี้ยครับ Sniper มาแล้ววะ
Headshot.
สองตัว
The fuck are you doing?
One enemy remaining.
อืม อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันอยู่กลาง
Kill that Phoenix, kill that.
สวย sniper ยิงไปวะ
They stumble. Now is our chance.
สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมมีพื้นฐานมาจาก ซี เอส โก ไง ถ้าทีมดีก็ ชนะได้ครับ
Let us take the lead here.
แตกไป สวยเพื่อน
Opponent killed.
sniper นะ
Multiple enemies spotted.
One enemy remaining.
โอ้โหไรทิติเลยวะ
Long.
Unscathed. I'm delighted. Don't mess up that pretty face, Phoenix.
ก็สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
Wall raised.
ตายมึงยืนอย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ย
I see someone.
Each why you block me?
I know exactly where you are.
โอ้โหกบี้กบี้กบี้
Why you block me in the B?
ไอ้เหี้ยเด็กนี้โคตรรำคาญเลยนะครับ
No charges left. Huh.
Watch this!
Last player standing.
โอ้โห
Spike planted.
แพ้ดีครับอย่างนี้ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เอ เค แล้วกัน ไม่รู้ว่ามันเหมือน เอ เค อะ ผมก็เลยเรียก เอ เค นะ กบี้ออบี้ออบี้
Prepare for hellfire!
โห skill เหี้ยเลยไอ้สัตว์สไนแล้ว
Embarrassing.
โอ้โหโซน
One enemy remaining.
โอ้โหมันยิง มันยิงไม่ no scope เลยว่ะ
No one took.
ชนะว่ะ อย่าประมาทสไนนะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
Joke's over! You're dead!
เฮ้ย
Multiple enemies spotted.
โอ้โห มันโดน skill เหี้ยอะไรไม่รู้ว่ะ
Spike planted.
Duck.
One enemy remaining.
โอ้โหสวยไม่
Last player standing.
I know exactly where you are.
โอ้ยไอเด็กนี่ผมไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่อ่ะ ไม่ชนะหรอกเกมเนี้ย เฮ้ย อย่าไปดูถูกเด็กนะครับ
This is no problem.
เอาวะ เด็กก็มาวะ
Good work, friends. Keep using my vision to your advantage.
ไปเอกแล้ววะ
Walk, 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 Phoenix, walk.
Nowhere to run!
Barrier created.
One enemy remaining.
โอ้โหนัดสุดท้าย เกือบไม่ตายแล้วไงล่ะมึง
Continue on our path. It is righteous.
ผมไปกลางแล้วกัน เขาแยกกันไปสองสองแล้ว
Enemy Phoenix is not aim good.
ดีนะไม่มันเบา
We are immovable.
งั้นรำคาญ แน่นอน
One, two, three.
โอ้โห skill เหี้ยอะไรวะไอสัตว์เอ้ยโกบี้
Brimstone.
Here.
Brimstone, throw them.
I know exactly where you are.
Last player standing.
Go rush, go rush.
Spike planted. Planted.
สไนมันก็นัดเดียวตายอะครับ แต่มันเล่นยาก
Out of charges.
โอเค run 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 save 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 up มันจะพอว่าเลือดสามห้าเกือบตาย
Let's get these idiots.
ถ้าทีมเรานำเนี่ย เราสามารถ save ทีมเราได้ ก็คืออย่าพึ่งไป อย่าพึ่งไปบวก
Guys, all go B, I'll cover A.
มันเสียดายปืน ปืนมันแพงครับ ยังไม่ได้ใช้ตีกับใครเลย กูตายก่อนทุกที
Prepare for hellfire!
Wall raised.
โอ้โห มึงดูระเบิดแม่งดิ
Out of charges. No charges left.
Spike planted.
Sage is so dumb. Why you blocking me?
Sage is ult.
เกือบคมเกือบคม ให้ตายเอาให้ตาย มีสามตัวโอ้โหเยอะเกิน รัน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 
Last player standing.
ใครด่าว่านูบวะ โอ้โหด่าว่านูบไม่ไม่นี่เลยอะ ไม่ดูตัวเองฆ่าเลย คือฆ่าไปห้า
Dumb.
That Brimstone's a stubborn ass. Reminds me of someone.
Sage, go to A, don't go B. You are blocking the way. Don't, don't go there.
หัวแตกว่ะ
One enemy remaining. Flawless.
สวย เกือบไปแล้วไหมล่ะ ผมว่ามันต้องมา B A แน่นอนตา
Don't go to B, Sage.
เนี่ย
Don't go to B.
Enemy spotted.
ว่าแล้วแม่งมา A
Barrier created.
Gotcha.
สวยเพื่อน
Fire in the hole!
โอ้โหกลางเยอะว่ะ
One enemy remaining. Thirty seconds left.
Enemy spotted.
Ten seconds left.
มันน่าจะ save หรือเปล่าวะ save ว่ะ
Last enemy taken out.
Last round before the switch.
Spend it now, or it's gone.
เมื่อกี้ลืมซื้อก่อนครับ นี่มันตาสุดท้ายแล้ววะ
Jet, go to B, Jet, Jet.
I know exactly where you are.
โอ้โหแตกไปอะ
One enemy remaining.
I see someone. No that for you.
สวย ชุบไม่ได้อะ
Come on, let's go!
โอเค
Switching sides.
เราเป็นตำรวจละ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ถ้าผมพูดจาหยาบคายก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ผมผมไม่ได้ตัดต่อนะ Go away, go away, Bo, go away. Hello, Bo.
Come back, come back. เออ B clear, B clear.
Enemy down.
One enemy remaining.
Nice, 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 nice.
Flawless.
โอเค nice.
Keep taking this seriously, even if they aren't.
จับอันนี้ไม่ทันเลยวะซื้อระเบิดสักลูกดิ เอ้ยเคลียร์เอ้ยเคลียร์เคลียร์
Bunch of guys here. Target down. Enemy
Spike planted.
One enemy remaining.
อื้อหือเพื่อนเราโคตรโหดเลยวะกูอยู่ที่สามแล้วเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
Let's fly.
โอ้ฉลาดนี่หว่ามาขึ้นข้างบนนี่เลยวะ
Headshot. Enemy spotted.
Planting, planting.
Watch this.
Spike planted.
Barrier created.
One enemy remaining.
Return to dust.
Last player standing.
โอ้โห ซี ที Nice.
Blink and they'll catch up. Stay alert.
สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ให้มันเรียกเพื่อนนะ
Together.
Come back, come back, come back, come back.
Come on, let's go!
มันดัก เอ อยู่แน่นอน
Our spike is down.
One enemy remaining.
You are in our way.
โอ้โห สวยงาม
Match point.
Let's close up shop. I have things to do.
Gonna burn you up, Phoenix. Enemy spotted. Enemy spotted.
Enemy spotted.
One enemy remaining.
Message sent.
โอ้โห ชนะครับผม
Attackers win.
ลองดูแม็ก
Never retire.
แม็กค่อยๆ slow motion ลั่นออก โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่จนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ